การป้องกันและลดอุบัติเหตุตามถนน กล่าวรายงานต่อท่านประธาน ตามนโยบายของรัฐบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และภายใต้การดำเนินการของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกหน่วยบูรณา การร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดมกำลังกวาดล้างอาชญากรรมและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านผู้อำนวยการปปสภาคเจ็ด รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านรองผู้บังคับการท่านป้องกันจังหวัดท่านนายอำเภอเมืองสุพรรณบุรีหัวหน้าสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยสุพรรณบุรีท่านขนส่งจังหวัด และพี่เพื่อนน้องทุกภาคส่วนสะดวกด้านการจราจรให้กับพี่น้องประชาชน ตามนโยบายของรัฐบาล ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงาน โดยเฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขท่านผบตร ให้บูรณาการทุกภาคส่วนในพื้นที่รับผิดชอบในตำรวจภูธรภาคเจ็ด ซึ่งมีทั้งหมดแปดจังหวัดหนึ่งร้อยสี่สถานี วันนี้ตำรวจภูธรภาคเจ็ดได้มีการปล่อยแถวระดมทั้งแปดจังหวัดร่วมกับทุกภาคส่วนทั้งฝ่ายปกครองทหารตำรวจอาสาสมัครในพื้นที่ เรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรีและน้องๆสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมพร้อมด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่านสสจังหวัดสุพรรณบุรีและก็หัวหน้าส่วนราชการทั้งของจังหวัดรวมทั้งผอปปสด้วยนะครับ เนื่องจากว่าตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ยโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกฝ่ายความมั่นคงได้สั่งการให้ทุกภาคส่วนบูรณาการในการช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยซึ่งจะมีพี่น้องประชาชนเนี่ย ออกไป ท่องเที่ยวจำนวนมาก ดังนั้นในพื้นที่ของจังหวัดภาคเจ็ดเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ที่ท่องเที่ยวและเป็นเส้นทางผ่านไปสู่ภาคใต้และขึ้นสู่ภาคเหนือทางจังหวัดจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยจึงได้บูรณาการการซึ่งเป็นเส้นทางสายรองที่จะเข้าไปทางภาคเหนือทางภาคใต้ วันนี้ที่ทางผมเดินทางมาเนี่ยก็คือเพื่อให้ความสำคัญในพื้นที่ตรงนี้ว่าเราจะสามารถป้องกันดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นการป้องกันสั่งให้หัวหน้าสถานีทุกสถานียกระดับมาตรการป้องกันเหตุรวมทั้งการดูแลเหตุภัยจราจร ให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราตั้งจะมีการตั้งจุดตรวจสกัดทั้งเส้นทางหลักสายสรองเส้นทางเบี่ยงเส้นทางตรงในการตรวจค้นอาวุธปืนสงครามอาวุธระเบิดและยาเสพติดที่จะมีพวกมิจฉาชีพพวกที่ฉวยจังหวะโอกาสในช่วงนี้ผมอยากฝากประชา สัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ที่หากท่านไม่อยู่บ้านก็ประสานแจ้งไปยังเจ้าที่ฝ่ายปกครองหรือตำรวจหรือเจ้าที่แห่ง เราจะมีโครงการฝากบ้านไว้ตำรวจและโครงการเพื่อนบ้านเตือนภัย ท่านจะได้มั่นใจว่าท่านไม่อยู่แล้วท่านจะมีความปลอดภัย และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ผมอยากส่งสัญญาณไปยังบุคคลที่จะก่อเหตุในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านยุติโดยเด็ดขาด เนื่องจากที่บ้านเมืองเนี่ยเรามีเรามี ดำเนินการในทุกมิติ ผมจะบังคับใช้กฎหมายด้วยความเข้มข้น ขณะนี้เนี่ยทุกชุดปฏิบัติการผมมีฝ่ายสืบสวนอยู่ในทุกพื้นที่และมีชุดปฏิบัติการพิเศษ ถ้ามีปัญหาอะไรเราสามารถเข้าช่วยเหลือในพื้นที่ได้ครับสำหรับในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยนโยบายเน้นหนักอะไรก็จะให้เรียนท่านผู้ว่ากราบเรียน
เอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชา ดำรงสุขภาพรชัย ไม่ยอมเป็นมิตร ผิดกฎหมาย คนผู้ร้าย กล้าตายเรื่อยมาเมืองของเราเราเชื่อพร้อมทั้งเลือดเราพลีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชา ดำรงสุขภาพรชัย เกิดมาแล้วต้องตาย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนใด เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและขอพรให้เข็ดขาม เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและขอพานให้เกียรติขาม เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย